2 EP แล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็
เข้มข้นขึ้นเรื่อย
ฝนจะตกหรือลมจะแรงเท่าไหร่คะ
จริงๆ2 EP ครับผมเราได้เห็นเรื่องราวที่เกริ่นถึงการที่เราไปสวิตเซอร์แลนด์กัน
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็จะกลับมาไทยแล้วใช่ไหมครับทำไมถึงกลับมาไทยครับ
เพราะว่าฟองสบู่แตกค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจครับก็เลยทำให้ตระกูลจุฑาเทพมันต้องเรียกตัวทุกๆคนกลับบ้าน
พ่อแม่ก็ฝั่งนี้ก็ต้องเรียกตัวกลับบ้านเหมือนกันใช่ค่ะ
แล้วก็เอาปมกลับมาด้วยฮะเยอะแยะมากมาย
ผูกไว้เต็มไปหมดเลยค่ะที่นู่น
แสดงว่ากำลังเริ่มเข้มข้นขึ้น
มากๆ
เข้มข้นมากๆ
แค่เปิดมาก็เข้มแล้วตอนนี้ข้นเลยค่ะ
ตอนนี้เข้มมากครับรณภูมิกินผักเข้มมากตอนนี้
พี่ภูมิมาเมื่อไหร่คะ
คือหลายๆคนบอกว่าผ่านไป2 EP รณภูมิหายไปไหน อยู่นะครับเปิดมาหน้าปกก็เจอภูมิแล้วนะครับแต่ในเรื่องอาจจะไม่เจอแต่อดใจรอนิดนึงเพราะอาทิตย์นี้ภูมิมาแน่นอนครับมาแน่นอนนะครับ
ตัวละครใหม่ป่ะครับ
เป็นตัวละครใหม่ครับ เป็นแกะกล่องเลยเขาบอกว่าเดี๋ยว EP นี้จะแนะนำตัวละครใหม่หลายตัวนะครับผมหนึ่งนั้นคือรณภูมิจุฑาเทพครับ
แต่กล่องเปิดไปแล้วนะแล้วปิดอีกรอบแล้วเปิดใหม่
ใช่ใช่ใช่
นี่เองโอเคค่ะ
มันจะไม่งงกันใช่ไหม
ไม่งงครับไม่งงครับ
เราคุยตอนนี้น่าจะงงแล้ว
แต่ว่าแค่2 EP นี้ก็คือติดเทรน
ติดเทรนมากๆก็ต้องขอบคุณด้อมฟ้าทุกคนด้วยนะที่ช่วยพาเราขึ้นเทรนทั้งเทรนโลกเลยแล้วก็เทรนในไทยด้วย
ใช่ครับ
ครับผมรู้สึกดีใจมากๆครับ
เรียกว่าเป็น2 EP ที่พอจบออกไปแล้วคือกระแสเกินคาดมากๆค่ะ เราก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกับแฟนๆที่ชื่นชอบ แล้วก็แบบไม่หลับไม่นอนไม่รู้นิ้วล็อกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีเราหลับไปแล้วแฟนๆยังคอยปั่นเทรนให้ก็ต้องขอบคุณด้อมฟ้าทุกคนมากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกบ้านเลยค่ะ ที่ทำให้พรชีวันแบบมีกระแสขึ้นมามากมายขนาดนี้ค่ะ
ก็ภูมิใจแทน
กันตลอดใช่ไหมแบบว่าใครปั่น
ตลอดครับ
อ่านกันตลอดครับผม
จริงๆ เวลาเราหลังจบละครนะครับ เราจะมี space กันมี space กันเองเดี๋ยวเราจะมาอ่านตัว X กันด้วยว่าใครโพสต์ถึงเราว่าอะไรกันอะไรเงี้ยแล้วก็มาคำถามมาพูดคุยกันกับทั้งทางทีมผู้จัดเองผู้กำกับเองนะครับผมแล้วก็นักแสดงทุกท่านใช่ครับที่ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่เวลาฟัง space ก็เข้ามาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับผมซึ่งพิธีกรอาจจะชอบเล่นเอฟเฟกต์หน่อย ขอโทษด้วย
เป็นดีเจแต่พี่ออนเก่งมากนะเรียกว่าดำเนินรายการดีค่ะ
ขอบคุณครับได้นางเอกดีก็เลยดำเนินรายการดี
ทุกคนน่ารักหมดเลย
แต่ก็จะมีความวุ่นวายหน่อยนะครับ
อย่างที่เห็นตอนนี้แล้ว
ไม่หน่อยพี่ว่าไม่หน่อย
นอกจากจะชวนทุกคนที่ดู EP ต่อๆไปของพรชีวันเราแล้วเวลา space ก็อยากให้ฝากทุกคนมาร่วมพูดคุยกันครับเดี๋ยวเราจะสุ่มผู้โชคดีเนี่ยขึ้นมาพูดคุยกับเรากันดูละครจบแล้วมาสนุกต่อกับ Space พรชีวันครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรารับทั้ง feedback ที่ดีแล้วก็ feedback ที่เราต้องแก้ไขก็คือรับทั้งคำติชมก็คือทั้งติทั้งชมเลยค่ะ เพื่อเอากลับมาฟังว่าแบบเราจะเอาไปแก้ไขหรือว่าพัฒนาต่อยังไงค่ะ
ต้องครับ
ใช่ค่ะแตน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 
ใช่ไหมครับพี่ก้าวใช่ไหมครับพี่ก้าว
เปล่าฮะไม่มีอะไรครับ
เออ นอกจากนี้เห็นว่ามีการร้องเพลงใช่ไหมถ้าเทรนหรือว่าติดขึ้นสูง
ใช่ใช่ใช่จริงๆ challenge ของเราแบบว่ามันจะเพิ่มขึ้นไปทุก EP
อ่า
ฮะ
เป็นการร้องเพลง เป็นยังไงคะกับการร้องเพลง
ล่าสุดร้องเพลงละครครับ
ร้องเพลงละครครับ
พี่ก้าวชอบมากร้องเพลงละครใช่ไหมพี่ก้าว
เขา ถามพีพีร้องเพลงรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ
เขินมากเขินมาก
นี่ ถามนี่ดีกว่า
อยากเร็วมากอ่ะ
ครับ
คุณแดนนี่เขาตั้งใจมากในการที่ร้องเพลง
วันนั้นใช้เวลาซ้อมแบบน้อยมาก แต่ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับ
ใช่ครับ
ผม
ติดสำเนียงตลอดเลยนะคะเนี่ย
เออ
คุณแดนนี่
ทำเต็มที่
คุณแรปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแรปโอ้แล้วผมก็แรปเป็นซีมอนแล้วก็พูด
ใช่ครับ
พูดแรปแบบไม่ชัดด้วยนะครับ
อ๋อ คุณแรปปักละครได้ไหมครับ
โอ้โห ตอนนี้เลยเหรอครับ จะดีเหรอครับผมว่านักข่าวจะกลับหมดนะครับ
คุณทำได้ไหม นะครับ
แล้วนอกจากนี้จะมีแบบความพิเศษอะไรบ้างถ้านอกจากร้องเพลงแล้ว
มีครับล่าสุดเป็น challenge ใช่ไหมพี่ออฟพี่ออฟ
challenge ต่อไป
ต่อไปค่ะ
challenge เรา challenge เราวันนั้น
เต้นใช่ไหมครับ
เต้น
เต้น
อ่า
ต้องเท่าไหร่ถึงจะออกมาเต้นหรือยังไง
ต้องเท่าไหร่ล่าสุด
เท่าไหร่ดี
ล่าสุดบอกว่าพี่ๆเห็นพี่ๆเขาคุยกัน 9 0 0 0 0
900,000
900,000 K
ใช่ค่ะ
เต้นอะไรนะ
ยายแรม
พอมีตัวอย่างไหมครับพี่กัตยายแรมเป็นไง
เราเก็บไว้รอให้ถึง
เก็บไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่า
หรือว่าถ้าแฟนๆอยากให้ทำอะไรก็ส่งเพิ่มเข้ามาได้ค่ะ เราจะได้แบบมาช่วยกันเลือกคัดสรรว่าอยากทำอะไรให้
แต่ล่าสุดนี่สาวบางโพไปแล้วในไลฟ์
ใช่
ตลอด
ไม่เขาบอกว่าเดี๋ยว
ให้ทำตลอด
สาวบางโพเขาก็อยากให้เต้นเต็มๆอีก
แต่เราเต้นเบาๆให้ดูไปแล้วในไลฟ์
ซึ่งคำว่าปฏิเสธไม่มีอยู่ในพรชีวันรับหมดทุกอย่าง
ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ทุกอย่างที่เต้นนะครับ พระนางจะเป็นคนทำก็คือคุณเก้านพเก้ากับคุณพีพีคุณบีดี
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วคนอื่นเหรอคะคือกองเชียร์
กองเชียร์ครับเดี๋ยวช่วยร้องเพลงให้ครับ
เป็นผู้ฟังและผู้ดูที่ดีครับ
จะเห็นพี่พูดตลอด
บางครั้งเวลาดูเราก็ขำบ้าง เพราะว่าสนุกกับเพื่อนโอเคสนุกกับเพื่อนกำลังใจเพื่อน
พี่ก้าว ถืออะไรคะพี่
ขอบคุณมากครับที่รออยู่นานมากรอคนทักอยู่นานมากวันนี้ก็จะเห็นบรรยากาศเบื้องหลังของด้านหลังของเรานี่ก็จะเป็นบรรยากาศ fansign ของเราก็หนังสือที่ผมถือนี่ก็เป็น photobook ครับที่เราไปถ่ายทำกันที่สวิสมาก็จะเป็นภาพเบื้องหลังเอามาฝากแฟนๆทุกคนครับ
ค่ะ
อืม
บอกเลยว่าข้างใน
ไปพีพีขายของด้วย
ก็เรียกว่าหนังสือเล่มนี้ก็คือจะรวมความรู้สึกแล้วก็บรรยากาศต่างๆ ที่เราไปถ่ายทำกันที่สวิตค่ะ ทุกคนจะได้เหมือนไปเที่ยวกับเรา แล้วก็ดื่มด่ำความรู้สึกไปด้วยกัน รู้ลำดับเหตุการณ์ รู้การเดินทาง รู้สถานที่เพราะว่าเราจะมีบรรยายด้วยไม่ได้มีแต่รูปอย่างเดียว ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าสวิตไม่ได้เป็นแค่ชื่อประเทศที่อยู่บนแผนที่โลก แต่ว่ามันคือความรู้สึกและมวลรวมของพรชีวันที่ได้รวมมาอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วค่ะ
ใช่ครับ สวิต
ขายบ้างไหมคะในเล่ม
อะไรนะคะ
มีรูปที่ถ่ายกันเองบ้างไหมหรือยังไงคะ
เยอะครับเยอะเยอะ
มีครับมีครับ
เยอะเยอะเราจะเห็น
ชอบขโมยกล้อง PR ครับ ชอบขโมยกล้อง PR มาถ่ายเล่นกันใช่ครับ
รูปฟิล์มก็มีอะไร
ใช่ครับมีรูป
แล้วรายได้จากที่เราขายหนังสือได้เราก็จะนำไปทำบุญทั้งหมดเลยครับ
ฟิล์ม ใช่ครับ
คือเรียกว่าเราจะได้ภาพสวยๆ ดูแบบว่ารสชาติอร่อยๆ จากพรชีวันแล้วเรายังจะได้ทำบุญร่วมกันด้วยครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าอิ่มทั้งความรู้สึกและอิ่มทั้งบุญด้วยนะครับ
อิ่มตาอิ่มใจค่ะ
อันนี้ถ่ายที่สวิตหรือถ่ายที่สวีทครับเนี่ย
โอ้ยคิดได้ตอนนี้เลยปะคะเนี่ย
ต้องถามเขาแล้วค่ะ
ใครเรียกว่าใครได้ไปก็คือคุ้ม
คุ้มแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ
เซนอะคุ้มครับ
หมายถึงไปสวิต
แดนนี่ก็คุ้มครับพี่ออฟก็คุ้มครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ส่วนเราคุ้มทางด้านการทำงาน
ใช่
เต็มจิตใจ
แค่งานเหรอครับ
นี่หนูสั่งแยก
ไม่ผมเป็นทีมงานไงพี่ก้าว
อ๋อ
คือถ้าผมไม่ไปเนี่ยจะไม่มีใครแบบว่าไปซื้อน้ำให้
ค่ะ
ถือไม้บูมถือไฟให้ไงพี่ก้าว
ขอบคุณ
ใช่ไหมพี่ก้าว
ฮะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่ก้าวค่ะรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
เบาๆ
นิดนึงนิดนึงพอนะนิดนึงพอนะ
รีวิวเบาๆ
เบาๆเบาๆ
นิดนึง
ปุ๊บปั๊บ
หมดละ
แอบดูก่อนนะ
เฮ้ย
เลือกดีๆเลือกดี
ผมขอเลือกนิดนึงนะเพราะว่าบางรูปเนี่ยมันเป็นซีนสำคัญมากๆมียันซีนจบเลย
คุณดูก่อน ได้นี่ได้
อันนี้ได้ปะ
ได้
ได้ได้
หนึ่งแสนทันทัน
นี่
สวยมาก
สวยมากขอบคุณครับ
ว่ารูปเดียวกันนะครับสวยมากครับสวยมากครับสวยมาก
นี่ฮะ ก็จะเป็นรูปตัวอย่างของเราครับ
ใช่ค่ะ เห็นวิวทุกอย่างพาโนรามามากเลยค่ะ
อันนี้กี่เทค
หนึ่งหนึ่ง
ไม่หรอกฮะจริง ๆ มันเป็นการ snap แบบว่าในซีนอะไรแบบนี้
ด้วย
มาฝากด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ก็บางรูปเราก็จะได้เห็นครับ วันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยครับ จริง ๆ มันเป็นเราเอามาเพื่อเราอยากให้ได้เจอพี่ๆด้อมฟ้าของพวกเราครับเพราะว่าเราตั้งแต่เริ่มถ่ายทำละครมาหรือว่าตั้งแต่เปิดกองหรือว่า EP เอละคร on ไปแล้ว2 EP เราก็ยังไม่เคยได้เจอกับแฟนคลับของเราเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
วันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลย
ครั้งแรกค่ะ
อยากจะจัดงานนี้ขึ้นมาครับ
วันนี้เป็นวันที่ครบที่สุดครับที่นักแสดงทุกท่านผู้จัดเองผู้กำกับเองนะครับผมแล้วก็แฟนคลับด้อมฟ้าของเราจะได้มาเจอกันครับแบบเต็มๆเรียกว่าเป็น
วันสำคัญ
ครอบครัวอบอุ่นของด้อมฟ้าเลย
ครับ
คือแฟนๆด้อมฟ้าจะได้เห็นตัวละครออกมาใช้อยู่เขาเรียกว่าอะไรอะได้เห็นตัวละครที่อยู่ในพรชีวัน
ตัวจริง
กระโดดออกมาจากละครค่ะในชีวิตจริง
ไหนกระโดดให้ดูหน่อยเร็ว
หนึ่งสองสาม
นะครับ
เอาไหนลองกระโดดดูดิพี่
เก่งมากนัสลิดกู๊ดบอยเก่งมาก
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากรับกับพรชีวันหน่อยจ้า
ฝากหน่อยครับ พี่ไม่พร้อมฝากจริง
เพราะว่าวันนี้พี่เก้าไม่ค่อยสบาย
ขอโทษด้วย
แต่ว่าแบบอยากมาเจอแฟนๆ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะฝากพรชีวันไว้ด้วยนะคะ เชื่อว่าละครเรื่องนี้จะให้อะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่แค่ความสนุกหรือว่า การแก้ปัญหาหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าทุกคนจะได้เห็นครบทุกรสชาติละกัน แล้วก็รสชาติของชีวิตด้วย
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าความหวานของเราแบบไม่ได้มีแค่ความหวานขมก็มีเปรี้ยวมีปะ
เรียกได้ว่าครบรสครับ
ครบรส
ครบรสเลยดีกว่าใครอยากดูรสไหนนะครับผมดูให้ครบทุกตอนจะได้ครบทุกรสจากเราครับ
ใช่ค่ะ
ใครดูแล้วคิดเห็นยังไงก็ฝากในแฮชแท็กของเราได้เลยนะ พวกเรานักแสดงและทีมงานทุกคนเนี่ยรับฟังข้อคิดเห็น
ใช่
รับฟังทุกคำติชมนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
พบกับเราได้ใน X นะครับผมแล้วก็อย่าลืม Space ของเราด้วย
ใช่ครับ
เราจะเจอกันนะครับ
ใช่ค่ะไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะฝาก
แล้วก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าคืนนี้นะคะ #พรชีวัน EP 3 ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ท้ายที่สุดนี้อย่าลืมติดตามพรชวนของเรานะครับผม
ใช่ครับ
ได้ทางช่อง 3 นะครับผมแล้วก็อย่าลืมดูออนไลน์ผ่าน3 plus ได้นะครับผมรับรองว่าคุณจะไม่พลาดตอนไหนเลยนะครับใครพลาดในทีวีนะครับดูผ่านออนไลน์ก็ได้
ใช่
นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับพี่ๆ รอนานไหมครับ
ถ่ายรูปครับ
รอกันนานไหมฮะ
เก็บหนังสือก่อนเก็บ
โทษที
ไม่นานไม่นาน
ติดรายการสดมาเมื่อกี้
วิ่งลงมาค่ะ
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปเลย